อ้าวมีข่าวใหม่ข่าวด่วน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 มาแจ้งพ่อแม่พี่น้องเด้อพ่อแม่พี่น้อง ด่วนเด้อด่วนเด้อ เออ ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อก็เลยสิแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบซะก่อน เอฟ ซี ผู้สนับสนุนโดยเนาะพี่น้องเนาะผู้ไม่สนับสนุนโดยก็มาฟังนำกันผู้สนับสนุนโดยก็ มานำกันเด้อพี่น้องก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องค่ะ เออ ถามว่าสาวมนมีคอนเทนต์บ่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เบิ่งแหน่เทื่อเอื้อยก็เบื่อนี่ก็ต้องขอโทษหลายๆเด้อ ทุกคู่ทุกคน เรื่องเฮ็ดอยากเฮ็ดกินก็สิลงช่องบ่เพชรไปก่อนเนาะช่วงนี้ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ กำลังแบบ คลายเครียด พูดเบาๆแบบเนี้ย อืมก็สิบอกสิแจ้งให้ท่านผู้ชมคลิปก่อนหน้านั้นนะ มันมาปิดคอมเมนต์ข่อยปิดคอมเมนต์ข่อยปิดคอมเมนต์ข่อย YouTube มันพี่น้องเออ เออ อยู่ไปซื้อก็มาปิดแต่คอมเมนต์ข่อยเที่ยวเปิดแล้วก็ปิดเที่ยวเปิดแล้วก็ปิด ข่อยเลยลบถิ่มแม่มันซะหั่นนี่แน่เป็นอะไรบาดนี่ ขอเลยสิมาบอกนี่ละข่าวใหม่ข่าวด่วนของข่อย เด้อพี่น้องเด้อ อืม ก่อนอื่นข่อยก็สิบอกไว้เลยนะคนลาวนี่ คนลาวนี่เด้อพี่น้องคนลาวนี่เขาบ่มีเลขสิบสามหลักเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบอกไว้ก่อน ข่าวใหม่ข่าวด่วนนะ เออคนลาวนี่มันบ่มีเด้อเลขสิบสามหลักอ่ะ บอกไว้ก่อนเด้อถ้าผู้ใดฉลาดฉลาดกันเอาไปเฮ็ดว่ามีอันเลขรหัสบัตรประชาชนนี่เขาบอกไว้ก่อนนะ เออมึงอย่าไปตบตา เอฟ ซี มึงเอาผู้โง่ก็โง่ โง่เอามันเลยเอามันหนักหนักเลยเอามันนู่นนี่นั่นเลยโอ้จะเป็นโง่คักโง่แน่ กูเป็นคนลาวกูเลยอยากหัวแม่ เออ ชาวลาวสิมีเลขสิบสามหลักได้จังใดสู้คิดได้จังใดสมองสู้ฮึ เออ เลขที่บัตรที่มึงเอาไปนะมันเป็นเลขรหัสเล่มของพาสปอร์ตเฉยๆ เออมึงเข้าใจไหมและเลขรหัสในพาสปอร์ตมันมีแค่สิบตัวของกูน่ะมันไม่ได้มีถึงสิบสามตัวขนาดนั้น อันนี้สิมาแจ้งข่าวให้ทุกคนได้ทราบกันเด้อว่าอย่าไปหลงเชื่ออีอีฮิลี่อย่าไปหลงเชื่อมันเด็ดขาดอีหลอกลวงอีต้มตุนนักต้มตุนหลอกลวงเอออีสิบแปดมงกุฎนี่เอออีขยะโซเชียลนี่มันหลอกลวงตบตาประชาชนตบตาชาวโลกให้ไปเบิ่งมันเผื่อมันอยากได้ยอดวิวเผื่อมันอยากมีตัวตนเผื่อมันอยากมีชื่อเสียงเออเบิ่งแต่ช่องมันถือปิดแล้วปิดอีกปิดแล้วปิดอีกเพียงพี่น้อง ปิดแล้วก็ยังเปิดอีกปิดแล้วก็ยังเปิดอีกเบิ่งแน่อืม คนดีๆเขาบ่เฮ็ดกันดอกแบบนั้นค่ะพ่อแม่พี่น้องอืม พี่น้องต้องเข้าใจเด้อมันกะติไปเอานั่นติเอามาอันนี้อันอันผู้เสือก็เสือเสือนี่หญ้าหน้าบ้านกูหลายหลายพากันมากินเด้อนี่หลายอย่างนี้นี่นี่นี่พากันมากินแน่ค่ะมันแปลนให้กูแน่ เออ มากินให้กูแน่นี่หญ้าหน้าบ้านกูนะถ้างูหลายก็ได้นี่พากันมากินแน่นี่นี่นี่เออ นะ เอฟ ซี อีฮีรี่นั่น เออ อีโคตรพ่อโคตรแม่บ่สั่งสอนนะอืม มีการมาบอกกูว่าด่าบุปการีมึงจะหุบปากก็หุบปากโอ้ยถ้ามึงเก่งนะหน้าบ้านกูละประตูกูเปิดรับรออยู่นะฮิปมาแล้วอีหลาเร็ว มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆอย่าซ่าเออ หิบมาตัวต่อตัวนะกูท้าให้ตัวต่อตัวนะอย่ามาหมาหมู่นะหมาหมู่กูรี่เข้าป่านะกูแลนรี่เข้าป่านะ กูไม่เอานะหมาหมู่กูสู้ไม่ไหวกูยอมรับเลยถ้าตัวต่อตัวมึงจะตัวใหญ่เท่าควายกูก็สู้ นะ บอกไว้ก่อน นะเข้าใจตามนั้นนะจ๊ะที่รัก <laughs> เออ อย่านะถ้าจะมาหมาหมู่อย่ามาหมาหมู่นะถ้าแน่จริงนะซัดตัวต่อตัวเลยกูสู้ตายโว้ยอืม บอกไว้ก่อนบอกไว้เลยนะพี่น้องทุกกูชาวไทยทุกกูทุกคนทั่วทั่วโลกชาวไทยชาวลาวเฮา ทั้ง เอฟ ซี จากต่างประเทศและนอกประเทศเนาะพี่น้องบอกไว้ก่อนว่าคนลาวเฮานี่ยืนยันนอนยันเดินยันกายหน้าผากยันเอาตีนกายหน้าผากยันเออกับบ่มีเด้อเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักค่ะบ่มีเด้อจ้ะ เออ ใครสิมาเถียงกับมาเถียงโลกกับกูนี่อืม กูสิบอกให้กูยืนยันเลยว่าคนลาวไม่มีเลขสิบสามหลักมึงอย่ามาตบตาประชาชนมึงอย่ามาตบตาหลอกลวง เอฟ ซี เออ นะ อีฮีรี่ อืม อีแค่ทำคลิปตัดต่อคิดว่าเจ้าของน่ะเก่งคักเนาะโอ้ย คักแห้งว่าสั่นเถาะอืม มึงอย่างโง่หลายคนเขาฉลาดกว่ามึงก็มีมึงจะคิดว่ามึงมึงจะคิดว่ามึงฉลาดผู้เดียว นี่แหละเขาถึงเรียกว่าโง่และอวดฉลาด เออ อีจุ้ยเอ้ยเมื่อคืนนี่นะกูประกาศขายหีให้มึงแล้วในเฟซบุ๊กกูโดดเสียมกเสียใจนี่ กูขาย <laughs> กูเว้าคำหยาบคายเกินไป เฟซบุ๊กกูก็เลยลบของกูถิ่มอีกโอ้เฮ็ดหยังก็บ่ได้เรื่องด่าอีห่านี่ก็ปิดความคิดเห็นโพสต์อีห่าน่ะก็ลบถิ่มจะแม่นสวรรค์ลงโทษกูแท้เนาะ บัดกูนี่สิเฮ็ดแนวซั่วๆใส่สูนี่เป็นหยังเขาคือบ่ให้กูเฮ็ดเขาคือบ่พร้อมกูแน่เทวดาชั้นฟ้าก็ได้ เป็นหยังคือบ่มาเข้าสิงคือกูแน่เทวดามึงนะเมื่อคืนฝันว่ามีเทวดามาเข้าสิง กูก็เมื่อคืนฝันว่าตาปู่ย่าตายายในบ้านกูก็มาเข้าสิง เออมาบอกว่าลูกมน ต่อไปนี้ลูกมนก็ใครด่ามาด่ากลับนะลูกอืม อย่าปล่อยให้มันลอยนวลนะลูก แล้วคนไหนดีไม่ดีที่เข้ามาหาชีวิตลูกน่ะถ้าคนไหนไม่ดีเดี๋ยวแม่จะเข้าสิงเองเดี๋ยวคุณยายจะเข้าสิงเอง ปฏิเสธว่าไม่ต้องมาไม่ต้องมาถ้าคนไหนดีบอกว่ามามามาอืมเพิ่นบอกกูเมื่อคืนนี่ เออแล้วตอนนี้นะ เออคุณย่าคุณคุณยายคุณตาเขาบอกว่าอย่างนี้นะ บอกว่าตอนนี้เขากำลังรวมกลุ่มกันเออให้ลูกมนน่ะระวังตัวนะลูกเขากำลังรวมกลุ่มกันตอนนี้น่ะ เออเขาเงียบไม่ใช่ว่าเขาจะหยุดนะลูกเขากำลังรวมกลุ่ม อืม เขากำลังหาพรรคพวกระวังนะลูกนะ เออ มีคนโทรหาคนนั้นคนเฮาหาคนนี้กำลังจะมากลั่นแกล้งลูกนะ ถึงบ้านเลยนะลูก เออคนบอกกูเมื่อคืนนี่เขามาในความฝัน เออ กูมีเซนส์ เออ ก็เลยว่าจ้าจ้า อืม ตอบรับไปตามนั่นพี่น้อง เออ เทวดาสั่นฟ้าบอกเขาสิงแต่ปู่ย่าตายายในพื้นที่ข่อยนี่แหละ มาเขาสิงข่อยมาบอกข่อย มาเตือนสติข่อย ทำอะไรต้องมีสตินะลูก เออ แต่ถ้ามันเข้ามาหน้าบ้านเราตบมันได้เลยนะลูกเพิ่นบอกนะ เออ ปู่ย่าตายายบอกมา ถ้ามันเข้าหน้าบ้านปุ๊บตบมันเลยนะลูกนะ ค่าปรับก็ไม่เกินห้าร้อยบาทถึงพันบาท อ่า แล้วก็แจ้งตำรวจทันทีเลยนะ ข้อหาบุกรุกไปเลย มันจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรก็แจ้งไว้ก่อน อ่า ปู่ย่าตายายบอกเมื่อคืนก็เลยว่าจ้ารับทราบ ทางนี้ก็รับทราบแล้ว อืม ถ้ามันมาแบบไหนมาดีก็ต้อนรับดีนะลูก ถ้ามาไม่ดีก็ซัดเลยนะลูก โดดถีบหน้าได้ก็โดดถีบเลยนะลูกนะ อืม แต่ที่แน่ๆน่ะ ที่ปู่ย่าตามที่ปู่ย่าได้ยินมาตามสายโทรศัพท์น่ะ เห่าเฉยๆอืมขู่ขู่ให้กลัว อืมข่มขู่คนไม่มีทางสู้เขาบอก อืม เอาเป็นกำลังใจให้ซะ เป็นกำลังใจให้เจ้าของหน่อยกะเป็นกำลังใจให้ทุกช่องทางที่ถูกข่มขู่เนาะ เออ เอาเอาเอาเบิ่งต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิขู่ว่าว่าจังใดสิเฮ็ดจังใดสิมาในรูปแบบคนหรือสิมาในรูปแบบ แบบใด เฮ็ดจังใดก็เฮ็ดเอา เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก แค่จะมาบอกว่าคนลาวน่ะบ่มีเลขบัตรประชาชน สิบสามหลักบ่มีเด้อ มีแค่เก้าโตสิบโต เลขบัตรประชาชนน่ะ แล้วก็ ก็สิบอกอันปู่กับย่าคลิปนี้สุดท้ายนี่ ให้ปู่กับย่าดูแลสุขภาพเด้อย่าเอ้ย ข่อยเห็นความตั้งใจของเจ้าข่อยเห็นทุกสิ่งทุกอย่างของเจ้าที่ปรากฏให้ข่อยเห็นความจริงใจของเจ้าขึ้นมาแล้ว อย่างหน่อยเจ้าก็ยังถอยโตออกทัน เอาเป็นว่าสู้ๆเด้อย่าเด้อมีเรื่องหยังกะ สู้ต่อไป ถ้ากรรมใดย่าก่อกะย่าก็รับไปก่อนอืมของข่อยก็ข่อยก็ยังรับกรรมยังบ่เบิดอยู่ตอนนี้ค่ะ ฝากบอกแค่นั้นแหละ อืมสู้ต่อไป เอาเป็นว่าเขามาคือย่าว่าแล้วเขามาแบบใดก็จัดไปแบบนั้นแหละ อืมมาดีก็จัดดี มาร้ายก็จัดไป แค่นั้นแหละ เออตบคนก็เสียเงินบ่เกินพันบาทเด้อย่าใช้อาวุธเด้อย่าไม่ต้องใช้อาวุธนะคะ ใช้มือใช้กำปั้นนะฟาดหมามันเลย แค่นั้นแหละถ้ามันมานะ เออถ้ามาชี้หน้าด่านะมาอบรมอ่ะ ตบมันเลยย่าย่าตัวใหญ่กว่ามันอีก อืม นะ บอกไว้ก่อน ถ้ามันใช้อาวุธกับเราก็แจ้งความจับมันได้เลย คนลาวก็มีสิทธิ์แจ้งจับมันได้เหมือนกัน นะ แค่นั้นแหละย่าเอ้ยไม่ต้องคิดมากหรอก เอาเป็นว่าเออหนูไม่ติดใจอะไรกับย่าแล้ว อืม ขอให้ย่าดูแลปู่ให้ดีๆนะ อืม ทางนี้ก็จะดูดูไปเรื่อยๆว่าจะยังไง จะเอายังไง นะ ย่าไม่ต้องกลัวนะ อย่างน้อยก็ยังมีลูกมีหลานนะย่านะ เออ อย่างน้อยหนูก็ไม่ทิ้งย่ากับปู่แน่นอน อืม ความจริงยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละย่า สิ่งไหนย่าทำกับเขาย่าก็รับไป สิ่งไหนที่เขาทำกับหนูเขาก็ต้องรับเหมือนกันนะย่านะ และสิ่งไหนที่ย่าทำกับหนูหนูไม่เอาใจไม่ไม่ติดใจนะย่า เออ เอาเป็นว่าเราครอบครัวเดียวกัน อย่างน้อยก็ยังดีกว่าคนอื่น อืม ครอบครัวต้องมาก่อนนะย่าคิดถูกแล้วล่ะที่ย่าเดินออกมาจากอย่างนั้นน่ะ เออ เรื่องแบบนี้น่ะ มันก็มีแค่สองคนคุยกันเนาะ ถ้าไม่ใช่ย่าก็ก็เป็นเขา ถ้าไม่ใช่เขาก็เป็นย่าก็มีกันแค่สองคน ถ้าย่าไม่ได้ทำก็คงเป็นเขาเอง แค่นั้นแหละ มันไม่มีอะไรมากนะคะย่า อืม ฝากให้คิดก่อน เอาเป็นว่าลูกหลานก็ อยู่อย่างนี้แหละ ดูไปเรื่อยๆ อืม พรรคพวกก็ไม่มีหรอกอยู่กันแบบนี้แหละ เราก็จับมือกันแน่นๆ ครอบครัวเราเอง อย่าให้ใครมาปั่นนะต่อไปนี้นะย่าจำไว้เป็นบทเรียนเลยนะ เออ ใครที่ให้เงินมาแล้วจะมาทำลายลูกทำลายหลานน่ะจำไว้เป็นบทเรียนเลย ย่าไม่ต้องเอา เอากับลูกกับหลานก็ได้ลูกหลานก็มีให้อยู่ บอกไว้ก่อน อืม โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ